ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวย ฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวาน ใครที่กดติดตามหวยลาวของนาคนะคะเพื่อนๆพี่ หวยลาวนะคะที่นาคบอกว่าทำไม5ชนเยอะนะคะ เมื่อวานหวยออก815เลขล่าง18นะคะเพื่อนพี่สูตร2เข้าที่1นะคะ แล้วก็5ตัวชนเยอะที่สุดก็คือมานะคะ เมื่อวานนี้ก็รวยๆนะคะ แล้วก็ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นนะคะ เพื่อนพี่ดูนะก็คือมานะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วนาคบอกอยู่เสมอนะคะ เพื่อนพี่คณิตคิดแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะคะแค่ให้เรารู้เลขหลักแค่นั้นน่ะ เราก็สามารถที่จะจัดได้เลยนะคะ เพื่อนพี่ คณิตคิดแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นนะคะเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนพี่แล้วนาคก็ ทำลงใหม่แล้วนะคะ ก็คืองวดของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ชุดวัดใจล่างก็ประมาณนั้นที่นาคทำให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนพี่นาคบอกอยู่เสมอนะคะว่าการที่เรานะคะ จะเอาคะแนนแต่ละวันเนี่ยถามว่ายากไหมคือไม่ยากนะคะ เพื่อนพี่แต่ขอแค่ว่า เราเป็นคนที่ชอบตัวเลข แล้วเราก็ดูนะคะ แล้วก็ คือดูเหมือนที่นาคบอกนี่แหละ เราก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะอะค่ะ ใช่เพื่อนพี่คือไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะคะ คือมันเป็นแบบว่าง่ายๆอะของนาคอะมันไม่ได้ยุ่งยากนะคะนาคก็เลยพูดแบบเหมือนง่ายๆอะมันก็เลยไม่ได้ไปยุ่งยากอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ คือมันตัวเลขมันบ่งบอกออกมาประมาณนั้นนะคะเนาะที่นาคทำ7สูตรเนี่ยคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขหลักนะคะ เป็นเลขหลักแล้วก็เป็นเลขตัวชนนะคะ เป็นเลขหลักเป็นเลขตัวชน เราสามารถที่จะเอาตัวชนนั้นๆนะคะ คือมาเป็นตัวเด่นได้ แค่นั้นนะคะเพื่อนๆพี่เข้าใจง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แต่ถามว่าได้คะแนนไหมคือได้นะคะ คือบางทีบางครั้งนะคะ คือแบบ มันอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะพูดเยอะก็ไม่ดี นะคะ นาคก็คือทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูดีกว่า ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่สูตร1 2 3 4 5 6 7เราก็ เดี๋ยวนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนาคไม่ได้ทำเลข3หลักเดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อันนี้น่าเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง5 7 6เดี๋ยวเติม นี่ค่ะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยค่ะ เราชอบสูตรไหนเราก็คือจัดไปไม่ยุ่งยากค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ดูนะ อันนี้นะคะนอยพิเศษเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานออก408เลขล่าง00นะคะ เพื่อนพี่สูตร7นะคะ คือมาที่หลัก0นะคะ แล้วก็สูตร2ของหน้าก็เข้าไปที่หลัก8นะคะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ดู เดี๋ยวนะคะศูนย์ของเขามันไม่มากี่งวดแล้ว1 2 3 4 5 6 7โอ้โห อันนี้ แบบ7งวดเลยนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยงวดที่8เนี่ยศูนย์โผล่เนี่ย อันนี้ยาวนานที่สุดเลย อันนี้ยาวนานที่สุด ใช่ไหมไม่น่าดูผิด ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะคะ เพื่อนพี่ ใช่ไหมใช่หน้านี้ไหม ใช่หน้านี้แหละไม่ผิดเนี่ยค่ะ ศูนย์ห่างไป8งวดงวดที่8โผล่เลยนะคะ เพื่อนพี่ดูเนี่ย ประมาณนี้แล้ววันนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูนะ1 2 3 4 5 0ชน5สูตรนะคะ ไม่แน่นะ เพราะว่าศูนย์มันห่างหายไปนานนะคะศูนย์มันห่างหายไปนานนะคะ มันอาจจะต่อเป็นงวดอีกงวดหนึ่งก็คือได้นะคะ เนาะเพราะว่ามันทั้งศูนย์บนศูนย์ล่างอย่างนี้บางทีมันก็หลบนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ บางทีมันหลบนะศูนย์น่ะ อย่างศูนย์มาเยอะอย่างเงี้ยงวดต่อไปอาจจะไม่ศูนย์ก็ได้ มันอาจจะมาโผล่อีกงวดหนึ่งเพื่อนๆพี่ลองไปดูลองย้อนไปดูคลิปเปรียบเทียบที่นาคเปรียบเทียบนะคะ สูตรของยี่กี่ มันเป็นหวยของยี่กี่นะคะ คือนาคเอามาเปรียบเทียบกับของฮานอยนะคะ มันเป็นสูตรเปรียบเทียบง่ายๆ หลักศูนย์มันจะมาแบบไหนลักษณะยังไง ถ้าเราจับจุดถูกมันก็คือโอเคได้นะคะเนาะ แต่ถ้าศูนย์มาอย่างเงี้ยบางทีมันก็มานะคะ บางทีมันหลบนะนาคบอกไว้ก่อนนะ แต่อันเนี้ยคือ1 2 3 4 5ศูนย์มาชน5สูตรโอกาสที่จะมาก็คือมีเหมือนกันนะคะ1 2 4ชน2 6กับ9 6กับ9ชน3นะคะ อันนี้ก็6กับ9 6กับ9ชน3 8ชน2เนี่ยค่ะ แต่0ชนเยอะที่สุดแล้วก็6กับ9นะคะ เพื่อนพี่เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ของนอยปกติ นอยปกตินะคะ เดี๋ยวนะ เมื่อวาน7สูตร เมื่อวาน7สูตรนะคะ หลุด2สูตรนะคะ คือหลุดสูตร4แล้วก็สูตร6นะคะ หลุดสูตร4แล้วก็สูตร6นะคะ หวยออก365เลขล่าง56นะคะ เพื่อนพี่365เลขล่าง56นะคะ เนี่ยค่ะ สูตร2ก็เข้า1เข้า3เข้านะคะ4หลุด5เข้า6หลุด7เข้านะคะ เพื่อนพี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 6กับ9ชน4สูตรนะคะ1 2 3 4 5 6กับ9ชน4สูตร5ชน5สูตรนะคะ1 2 3 4 5 6กับ9 4สูตร5ชน5สูตรนะคะ เพื่อนพี่ดูชอบอันไหนก็คือจัดไป แต่ของ VIP นาคหาสถิติ การออกของเขาไม่เจอนะคะ เพื่อนพี่นาคไม่รู้นะคะ ว่ามันออกอะไรนะคะเนาะนาคก็เลยไม่ได้ทำลงนะคะ ของ VIP นาคไม่ได้ทำลงนะคะ เพราะว่านาคหาสถิติการออกของเขาไม่เจอนะคะเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะนาคทำคลิปของฮานอยเสร็จเดี๋ยวนาคจะลงหวยดับรัฐบาลนะคะ ดับเดี่ยวของรัฐบาลไทยนะคะนาคก็ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะนาคก็จะทยอยลงนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะแต่จริงๆมันเสร็จหมดแล้วแหละ คือหวยออกเสร็จนาคก็ทำเสร็จหมดเลยนะคะเนาะแต่นาคก็ทำลงให้ดูทีละ แบบนะคะเนาะเพราะว่าของนาคมัน จริงๆแล้วนะคะหวยรัฐบาลไทยคือทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่แค่ชุดวัดใจชุดเดียวแค่นั้นจบค่ะเพื่อนๆพี่มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะถ้าเป็นหวยของนาคนะคะก็คือคณิตคิดแบบง่ายๆคือหนึ่งไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆพี่แต่ถ้าสูตรมันเดินดีนะคะนาคก็เชื่อนะคะว่าตัวเลขอ่ะมันจะน่าจะยังไม่ไปไหนนะคะเนาะเมื่อวานนี้นะคะก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้นะคะชื่อน่าจำชื่อไม่ได้แต่เห็นเขาคอมเมนต์มาอยู่นะคะเขาก็ โอเคนะคะเมื่อวานเนาะก็ คือมันสิ่งที่นาคทำลงเนี่ย นาคก็ คือยังไงอ่ะมันแล้วแต่ไหวพริบของแต่ละบุคคลนะคะเพื่อนพี่บางคนเขาก็ไม่ได้เอาตามที่นาคคิดนะคะเขาแค่ดูล็อก เขาก็เอาสูตรของเขาน่ะเข้ามาเทียบกับสูตรของนาคแล้วก็ดูตัวชนนะคะว่ามันแบบไหนยังไงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แกก็ จัดไปพอประมาณนะคะเมื่อวาน โทรคุยกันก็ คือเยอะพอสมควรนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนพี่เนาะคือทุกอย่างนะคะ สูตรหวยมันก็คือสูตรหวยนะคะคณิตคิดแบบง่ายๆ แต่เราดูเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนพี่เพราะว่าทุกอย่างอ่ะ มันไม่มีใครล่วงรู้ได้ไงว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหน ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนาคถึงบอกไงคะว่าสูตรถ้ามันเดินดีนะคะ ตัวเลขมันจะไม่ไปไหนหรอก แล้วก็สูตรนะคะนาคบอกไว้เลย ถ้ามันชนเยอะๆอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะมาก็คือมีนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ความมั่นใจลึกๆ บางทีมันก็พูดได้ บางทีมันก็พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะไปตัดรอนกับความคิดของใครหลายๆคนนะคะเนาะ ซึ่งว่านาคก็ขอทำตามสูตรนะคะเนาะแต่จะชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวไหนก็เพื่อนๆพี่ๆก็พิจารณาดู ล่างนาคก็ลงให้แล้วนะคะ ล่างของหวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดวัดใจนะ เพื่อนๆพี่ๆลองไปดูคลิปได้เลยนะคะ ชุดวัดใจเดี๋ยวรอ ดับคู่มานะคะ ชุดวัดใจนาคลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 16 พฤศจิกา หวยออกเสร็จนาคก็ทำให้เลยนะคะ สูตรถ้าสูตรมันเดินดีนะคะ ตัวเลขไม่ไปไหนนะคะเพื่อนๆพี่ ตัวเลขไม่ไปไหนหรอก คือจริงๆอ่ะมันคนคิดเยอะนะคะ เพื่อนพี่คือแบบ มันหลากหลายอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่ละและที่ก็ว่าของตัวเองแบบเป๊ะแล้วนะคะเนาะอันนี้จากที่นาคดูจากที่นาควินิจฉัยนะคะเนาะคือจริงๆแล้วมันก็ คือสูตรมันก็คือสูตรนะคะ เพื่อนพี่ที่นาคเอาสูตร แต่ละสูตรมาลงให้เนี่ย คือมันเป็นสูตรที่นาคเคยได้คะแนนมาก็ไม่ใช่น้อยนะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือนาคจะพูดบอกเพื่อนพี่ตลอดคือนาคเป็นคนที่ชอบหลักเลขไม่มาก นาคเป็นคนที่ชอบหลักเลขแบบ หนึ่งตัวหรือสองตัวแค่นั้นเลยจบใช่ แล้วมันยิ่งแบบ ได้ใจนาคก็คือหมายถึงว่าบนคือบนล่างคือล่างอย่างเงี้ยใช่ คือเราไม่ต้องไปคั่วมั่วซั่วให้มัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นเปลืองเยอะแยะมากมายอย่างนั้นนะคะใช่คืออันเนี้ยมันสามารถเน้นได้เลยไงบนคือบนล่างคือล่างคือเนี้ยมันแยกชิ้นส่วนได้เหมือนอะไหล่รถนะคะเพื่อนๆพี่ถ้าเปรียบง่ายๆอันนี้คือพวงมาลัยอันนี้คือเบรกอันนี้คือคลัตช์คือมันแยกได้อะเราไม่ต้องไป อุ้ยคั่วกันตลบอบอวนอย่างนั้นไม่ได้ค่ะมีเท่าไหร่ก็หมดค่ะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้นาคพูดบอกไว้เลย คือนาคกมาเยอะแยะมากมายค่ะเนาะแต่ทุกอย่างก็คือจบอยู่ที่ชุดวัดใจนะคะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆคณิตคิดแบบง่ายๆไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะค่ะเพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ก็ดูเนาะแล้วก็ เหมือนที่นาคบอกแคปหน้าจอออกมาแล้วก็ลอกใส่กระดาษ A4 แล้วก็ตามหลักที่นาคพูดบอกไว้เลย ดูหลายๆสำนักนะคะ เพื่อนพี่แล้วก็มาเทียบดูของนาคมันตรงกันไหมแบบไหนยังไงไหมความน่าจะมาความน่าจะเป็น เอาดูกับของท่านอื่นๆได้เลยนาคลงเสร็จก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่จะเอาไปทำอะไรนะคะเนาะ คือจริงๆนะสูตรมันไม่ยากค่ะเพื่อนๆพี่ถ้าเราจะหาคะแนนแต่ละวันหาคะแนนแต่ละ ยังไงอะ คือถ้าพูดไปมันก็เหมือนกับแบบ เหมือนกับอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ นาคก็เปรียบเทียบไม่ถูกนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันเนาะแล้วก็เลือกเอาเฉพาะที่เราชอบแล้วก็ไปคัดเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะเพื่อนพี่แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่อง นู่นนี่นั่นนะคะคืองานนาคเยอะมากค่ะเพื่อนพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะเนาะใช่เดี๋ยวนาคจะ ตอนนี้หวยรัฐบาลไทยออกแล้วเดี๋ยวนาคจะทยอยลง ชุดหวยรัฐบาลไทยให้ดูดีกว่าเราก็ไปลุ้นกันนะคะเนาะ ลุ้นกันอีกของงวดวันที่16นะคะ แต่ฮานอยเนี่ยที่นาคทำลงเนี่ยคือมันออกทุกวันนะคะเพื่อนพี่มันออกทุกวันมันได้ลุ้นทุกวันมันได้ดูทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ สำหรับคนที่ชอบนะคะเนาะ สำหรับคนที่ชอบนี่ค่ะถ้ายังไงก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่เนาะ